สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวแรกกันนะครับเป็นเรื่องราวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับที่เปิดเผยถึงเรื่องราวของสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยที่เกิดขึ้นนะครับโดยทางด้านของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับก็เปิดเผยว่าในห้วงระยะเวลากว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยของเรานะครับในส่วนของภาคการท่องเที่ยวต้องเผชิญกับความยากลำบากอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็การปิดประเทศนะครับซึ่งตนเองก็เข้าใจแล้วก็รับรู้ความยากลำบากแล้วก็ไม่เคยนิ่งนอนใจทางกระทรวงเองนะครับแล้วก็ เอ ที ที เอ เนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกว่าที่เคยเพื่อหาวิธีการแล้วก็ข้อเสนอแนะในการที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็เจ็บช้ำน้อยที่สุดนะครับนอกจากนี้ก็ยังพยายามผลักดันให้มีการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการอย่างเช่นมาตรการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำการเจรจาปล่อยกู้สำหรับธุรกิจที่ขาดสภาพคล่องในขณะเดียวกันก็พยายามที่ผลักดันการเปิดประเทศทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับรวมถึงการผ่อนคลายมาตรการสำหรับสถานประกอบการในพื้นที่ต่างๆเท่าที่จะทำได้แม้ว่าจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขด้านความปลอดภัยทางสาธารณสุขมาเป็นอันดับหนึ่งก็ตามเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่แล้วก็มีความไม่ราบรื่นอยู่มากนะครับแต่ก็ขอบคุณในส่วนของทุกภาคส่วนเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะความสำเร็จในการเปิดประเทศของไทยที่เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของต่างประเทศเนี่ยก็มาจากความพยายามของทุกคนนั่นเองนะครับจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งการลดพื้นที่ควบคุมสีเหลืองเพิ่มพื้นที่สีฟ้าให้กับผู้ประกอบการสามารถทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นอีกทั้งยังมีการยกเลิกในส่วนของ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเข้าประเทศนะครับในเดือนเมษายนนี้ด้วยแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีมาตรการผ่อนคลายต่างๆเนี่ยตามมาอีกนะครับซึ่งก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการได้ทำงานได้ทำมาหากินกันอย่างสบายใจนะครับสามารถเรียกเม็ดเงินแล้วก็ความเชื่อมั่นกลับมาสู่ภาคการท่องเที่ยวได้อีกหนึ่งสัญญาณที่สำคัญนะครับก็มองว่าเป็นในส่วนของเรื่องวัคซีนเข็มบูสเตอร์นี่แหละครับสำหรับการท่องเที่ยวไทยก็คือความสำเร็จในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียปี สองพันหกสิบสอง เนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนสร้างรายได้ สามจุดสอง พันล้านบาทนะครับก็ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อคนเนี่ยนะครับในการเดินทางเข้ามาจากเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างประเทศในปี สองพันหกสิบห้า เนี่ยตัวเลขตลาดตะวันออกกลางที่คาดไว้ก็จำนวน สองแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย คนกรณีสามารถเปิดตลาดซาอุดิอาระเบียได้เนี่ยตัวเลขรวมของตลาดตะวันออกกลางก็จะเป็น สองแส นเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย คน อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยของเราเนี่ยก็เรียกว่าห่างหายจากการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยมานาน จึงขอให้กำลังใจผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกคนนะครับในการศึกษาและก็เตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้อย่างทั่วถึงนะครับสำหรับทางกระทรวงเองก็จะพยายามสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นกันนะครับโดยจะพัฒนาเรื่องของมาตรฐานฮาลาลทั้งร้านอาหารโรงแรมนะครับตลอดจนจัดอบรมให้ความรู้เชิงลึกแก่ผู้ประกอบการในเรื่องที่เกี่ยวข้องสำหรับในด้านนโยบายการเปิดประเทศนะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาอย่างต่อเนื่องทั้งฝั่ง supply และก็การตลาดเนี่ยนะครับก็มีนโยบายที่จะพลิกฟื้นการท่องเที่ยวสู่มิติใหม่เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมสร้างการเติบโตที่ตอบโจทย์สามข้อก็คือทั่วถึงสมดุลและยั่งยืนโดยที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามประชาสัมพันธ์ถึงความพร้อมแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นด้านสาธารณสุขนะครับในมาตรการสาธารณสุขเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวโดยปีนี้เนี่ยก็ได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทยนะครับก็คือ Visit Thailand Year สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยใช้แนวคิด Amazing New Chapters นะครับซึ่งก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงชาวไทยให้ออกเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นอย่างเต็มที่เช่นกันโดยจะพัฒนาเรื่องมาตรฐานฮาลาลทั้งร้านอาหารโรงแรมนะครับตลอดจนการจัดการอบรมให้ความรู้เชิงลึกแก่ผู้ประกอบการในเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับแคมเปญการท่องเที่ยวในครั้งนี้เนี่ยก็ได้วางกลยุทธ์ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยการสร้างคุณค่าและประสบการณ์จากสินค้าและก็บริการที่ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเนี่ยก็จะมองเห็นความตั้งใจแล้วก็ร่วมกันพัฒนาการท่องเที่ยวตามแนวทางที่ได้บอกกล่าวไปเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกคนก็คือส่วนสำคัญในการพลิกฟื้นครั้งนี้ตัวอย่างแนวทางการปรับตัวของผู้ประกอบการเพื่อการพลิกฟื้นการท่องเที่ยวไทยก็อย่างเช่น หนึ่ง นะครับการปรับเปลี่ยนกลุ่มนักท่องเที่ยวเป้าหมายอย่างเช่นการสร้างแพ็กเกจ work from home นะครับการจองที่พักล่วงหน้าที่มีความยืดหยุ่นดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพโดยใช้หลักการสะดวกสบายสะอาดปลอดโรคปลอดภัยสวยงามแล้วก็สร้างความประทับใจ สอง ก็คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นการจ่ายเงินออนไลน์การใช้สกุลเงินดิจิทัลเพิ่มการเข้าถึงนักท่องเที่ยวนะครับโดยสื่อสังคมออนไลน์แพลตฟอร์มการท่องเที่ยวประยุกต์ใช้ข้อมูลเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเพิ่มความน่าสนใจและก็ประสบการณ์การท่องเที่ยวแก่นักท่องเที่ยวนะครับ สาม ก็คือปรับการดำเนินธุรกิจให้ความสำคัญกับการบริหารธุรกิจให้มีสภาพคล่องแล้วก็มุ่งเน้นการกระจายความเสี่ยงการกระจายช่องทางรายได้ปรับใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับเพื่อพัฒนาภาคธุรกิจท่องเที่ยวให้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจที่พิจารณาความสอดคล้องกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของโลกอย่างเช่นแนวโน้มสังคมสูงวัยที่ทำให้ในหนึ่งช่วงเวลามีนักท่องเที่ยวหลากหลายช่วงอายุแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีและก็แนวโน้มการเติบโตของกลุ่มชนชั้นกลางอีกด้วยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงพาณิชย์กันบ้างนะครับที่ในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองฮ่องกงเนี่ยก็เรียกว่าขานรับนโยบายของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับกระทรวงพาณิชย์ในการเดินหน้าเร่งรัดการส่งออกในยุค New Normal ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องราวนี้นะครับทางด้านของนางชนะพัฒน์พิสารอภิพงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองฮ่องกงเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้เข้าร่วมบรรยายนะครับในงานสัมมนาของหอการค้าไทย Future Food Business นะครับเจาะแนวคิดสร้างธุรกิจอาหารแห่งอนาคตในหัวข้อ New Normal Trend Future Food นะครับแนวโน้มสินค้ายุคใหม่ในตลาดฮ่องกงเจาะลึกตลาดและก็พฤติกรรมของผู้บริโภครวมทั้งโอกาสที่สดใสในการเปิดตลาดสินค้าอาหารแห่งอนาคตที่ฮ่องกงซึ่งเป็นตลาดที่ผู้บริโภคมีกำลังซื้อสูงเปิดกว้างต่อสินค้าจากทั่วโลกนะครับมีความนิยมชมชอบแล้วก็เชื่อมั่นในสินค้าไทยอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งประธานคณะกรรมการธุรกิจอาหารแปรรูปและอาหารแห่งอนาคตและก็รองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับคือทางด้านของนายวิสิทธิ์ลิ้มลือชาก็ได้บรรยายในเรื่องของการชี้ช่องทางธุรกิจอาหารแห่งอนาคตศักยภาพทางธุรกิจของไทยการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการอาหารแห่งอนาคตไทยนะครับก็มีผู้เข้าร่วมผ่านระบบ Zoom เนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึง Facebook เนี่ยนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยด้วยนะครับโดยทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองฮ่องกงเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าฮ่องกงเป็นตลาดส่งออกที่มีศักยภาพของไทยนะครับโดยฮ่องกงเป็นคู่ค้าลำดับที่ สิบสอง ของไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีมูลค่าการค้าระหว่างกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งสินค้ากลุ่ม New Normal ก็อย่างเช่นอาหารในอนาคตอย่างเนื้อที่ทำจากพืชเนี่ยนะครับกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยทีเดียวอีกทั้งฮ่องกงเนี่ยเป็นตลาดส่งออกเนื้อจากพืชเป็นอันดับที่หนึ่งของไทยนะครับโดยตลาดเนื้อจากพืชของไทยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นหลังจากเริ่มเข้าสู่ฮ่องกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นจังหวะและก็โอกาสที่ดีของผู้ประกอบการไทยในการส่งออกไปฮ่องกงเนื่องจากชาวฮ่องกงชื่นชอบแล้วก็มีความเชื่อมั่นต่อสินค้าไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะสินค้าอาหารที่ประเทศไทยมีนโยบายสำคัญในการเป็นครัวของโลกนั่นเองนะครับนอกจากนี้ด้วยชาวฮ่องกงเนี่ยนะครับปรับพฤติกรรมการบริโภคและก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นก่อให้เกิดโอกาสอย่างมากแก่สินค้าที่ดีต่อสุขภาพอย่างเช่นเครื่องดื่ม Functional Drink นะครับที่ชาวฮ่องกงเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับขนมขบเคี้ยวที่ดีต่อสุขภาพอย่างเช่นขนมอกไก่อบกรอบแล้วก็มะพร้าวอบกรอบที่สินค้าไทยเนี่ยกำลังมีผลตอบรับที่ดีรวมทั้งสินค้ากลุ่ม ketogenic เนี่ยนะครับอย่างเช่นขนมขบเคี้ยวซีอิ๊วผงปรุงรสคีโตแล้วก็เส้นไข่ขาวที่ร้านสะดวกซื้อหลายแห่งนะครับก็จัดให้มีโซนสินค้าในกลุ่ม ketogenic เนี่ยโดยเฉพาะสะท้อนถึงความตื่นตัวของชาวฮ่องกงและก็โอกาสทางธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองฮ่องกงก็มีแผนการดำเนินการที่ชัดเจนและก็ต่อเนื่องในการผลักดันสินค้าอาหารแห่งอนาคตของไทยเข้าสู่ตลาดฮ่องกงและมาเก๊าโดยในปี หกสาม เนี่ยนะครับก็เน้นการสร้างโอกาสทางธุรกิจผ่านการเจรจาและก็การค้าผ่านระบบออนไลน์แล้วก็ในปี หกสี่ นะครับเป็นการนำเสนอสินค้าไทยผ่านการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าการออกบูธและก็แนะนำสินค้าและก็การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆของฮ่องกงและในปีนี้นะครับ สองพัน พันห้าร้อยสิบห้า ก็ส่งเสริมการสร้างการรับรู้ต่อชาวฮ่องกงผ่านสื่อโทรทัศน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่าง ที วี บี ดารานักแสดงและก็ผู้มีอิทธิพลทางความคิดนะครับแล้วก็เร่งขยายช่องทางการจำหน่ายผ่านทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์และก็ออฟไลน์ของร้านสะดวกซื้อชั้นนำในฮ่องกงผู้ประกอบการที่สนใจที่จะส่งออกสินค้าสู่ตลาดฮ่องกงสามารถที่จะตอบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook Thai Trade Center ฮ่องกงนะครับก็สามารถที่จะสอบถามไปได้นะคุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่สำคัญของไทยเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องราวของอาหารนะครับทีนี้ไปดูต่อนะครับในเรื่องราวของโรคที่เป็นภัยอันดับต้นๆนะครับโดยเฉพาะหญิงไทยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับโดยทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ก็เปิดเผยว่าภัยของมะเร็งเต้านมเนี่ยถือเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของทุกประเทศทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยคุณผู้ฟังข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเนี่ยรายงานว่าปัจจุบันพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ทั่วโลกประมาณ สองจุดสาม ล้านคนเสียชีวิตราว หกแสนแปดหมื่นห้าพัน คนต่อปีสำหรับประเทศไทยนะครับโรคนี้เนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในหญิงไทยนะครับจากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็พบว่ามีผู้หญิงไทยป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมรายใหม่ราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อปีหรือว่าคิดเป็น สี่สิบเก้า คนต่อวันนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมราวๆ สี่พันแปดร้อย คนหรือว่าคิดเป็น สิบสาม คนต่อวันซึ่งแนวโน้มอัตราการเกิดโรคเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็คือปีหน้าเนี่ยจะพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ราว สองหมื่นสองพัน คนต่อปีสำหรับสาเหตุของการเกิดโรคนี้นะครับก็ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ว่าพบว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคได้เนี่ยมากขึ้นนะครับจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเช่นรับประทานอาหารไขมันสูงขาดการออกกำลังกายแล้วก็ดื่มสุรานะครับรวมถึงบางปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นความผิดปกติทางพันธุกรรมและก็อายุที่มากขึ้นด้วยนะครับทางด้านของแพทย์หญิงชยานุชรัตดิลกผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมเต้านมสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยนะครับก็บอกกล่าวเพิ่มเติมในเรื่องราวนี้ด้วยว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเกิดจากเนื้อเยื่อที่มีความผิดปกติส่วนใดส่วนหนึ่งภายในเต้านมแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็งอาจจะลุกลามไปยังเนื้อเยื่อข้างเคียงแล้วก็แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของร่างกายได้เนี่ยนะครับมะเร็งเต้านมสามารถพบได้ในเพศหญิงแล้วก็เพศชายด้วยนะคุณผู้ฟังแต่ในเพศชายเนี่ยในอัตราที่น้อยมากนะครับผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมะเร็งเต้านมเนี่ยมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มที่มีประวัติที่ครอบครัวเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะแรกเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการและก็มักจะมาพบแพทย์ด้วยการคลำพบก้อนเนื้อในเต้านมหรือว่าบริเวณรักแร้อาการอื่นๆนะครับอาจสังเกตได้จากขนาดหรือว่ารูปร่างของเต้านมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมซึ่งอาจจะเป็นแผลแล้วก็อาจจะมีน้ำเหลืองหรือว่าของเหลวสีคล้ายเลือดเนี่ยไหลออกมาหรือว่าผื่นบริเวณนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ ในด้านของการรักษามะเร็งเต้านมมีหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การฉายรังสี การรักษาด้วยเคมีบำบัด การรักษาด้วยยาแบบมุ่งเป้า แล้วก็ฮอร์โมน หรือว่าแพทย์เนี่ยอาจจะใช้หลายวิธีร่วมกันในการรักษา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทีมแพทย์ และก็ระยะของโรคนะครับ สุขภาพและก็ความต้องการของผู้ป่วย แม้ว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยจะเป็นโรคที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคน แต่ก็เป็นมะเร็งที่มีโอกาสรักษาหายขาด หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรกนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยตนเองเป็นประจำทุกเดือน หรือว่าเข้ารับการตรวจจากแพทย์หรือว่าพยาบาลเป็นครั้งคราวนะครับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ควรเข้ารับการตรวจอัลตราซาวด์นะครับ ร่วมกับเอ็กซเรย์เต้านม โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติญาติสายตรงเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ก็อย่ามองข้ามนะครับคุณผู้ฟังครับ บางทีเนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย